แล้วก็ไปหาแต่นักร้อง
เจ๊คนนี้สามีไปติดนักร้องครับกำลังกลุ้มใจเลยเพื่อนก็มา
เฮ้ยแกร้องไห้ทำไมวะ
ก็ผัวฉันนะดิมันนะไปติดนักร้องอ่ะเพื่อนชอบก็ไม่กลับติดนักร้องตลอดเลยอ่ะ ทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวันอ่ะ ขอร้องยังไงมันก็ไม่กลับ
โอ๊ยเรื่องเนี้ยง่ายนิดเดียว
เหรอง่ายไงอ่ะ
ก็ถ้าแกทำตามที่ฉันบอกรับรองผัวแกอยู่บ้านแน่
เฮ้ยจริงเปล่าจริงเปล่า
บอกหน่อยเรื่องนี้นะเดี๋ยวแกนะ
เฮ้ยอะไรกระซิบอะไรโอ๊ยไอ้ผู้ชายไปติดนักร้องเนี่ยมันไม่มีวิธีอะไรที่จะทำให้มันกลับมาหรอกครับแต่พอเย็นนั้น เฮ้ยเพลงอะไรนั่นนั่นมีแวบๆด้วยเอ้าโอ้โห
มันทำอะไรบ้างข้าววะเนี่ย
โอ้ มันติดนักร้องเมียเลยเป็นนักร้องมันจะได้มาติดเราได้เรื่องมะโอ้โหลงทุน
พี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
งงงอีตานี่ก็งง
ว้าว
ตายคิดว่าเขาบ้าว่ะ
น้องจ๋าน้องน้องน้องใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นเย็น
พี่หนูเป็นนักร้องนะ
จ้าจ้าจ้านักร้องนักร้อง
สวยไหม
สวยสวยสวย
เซ็กซ่า
พี่นี่เห็นแบบโอ้โหใจจะขาดวิววิวเลย
วิวสิก็เมียบ้าขนาดนี้ก็น่าวิวหรอกเฮ้ยเจ๊ลงทุนแรงแต่เกิดผลผิดทางแล้วล่ะเขาหาว่าบ้าว่ะ
ว่าแต่ว่าทำไมหนูถึงเป็นอย่างเงี้ย
ก็พี่ชอบไปติดนักร้องนี่
เฮ้ยต่อไปไม่ไปหาแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วโอ้โหหนูใจเย็นนะใจเย็น
อ๋อไม่ได้ต้นเรื่องเนี่ยต้นคิดใช่ไหมเนี่ยดีใจทำไมอ่ะเขาคิดว่าเพื่อนแกบ้าและอีกหลายวันต่อมา
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่
เฮ้ยจะไปไหน
ไม่อยู่แล้ว
ทำไม
เลิกกับมัน
เลิกอะไรก็ชอบเมียเป็นนักร้องไม่ใช่เหรอ
ก็เพราะมันเป็นนักร้องนั่นแหละ
มันเป็นยังไง
เองดูเอง
กาก้าเลยเฮ้ยโอ้โหเกินแล้วล่ะเกินจะรักษาเยียวยาแล้วโอ้บ้าจริงซะละมั้งเลยเนี่ย
ข้าไม่อยู่แล้ว
มันจะไปไหนรอบเลยนี่จัดการนะ
วิ่งให้เร็วเลยคุณผัววิ่งให้ดีนะเดี๋ยวผมจะแซงเอาผมก็กลัวโอ้โหน่ากลัวว่ะน่ากลัวจะบ้าจริงแล้วล่ะเนี่ยชัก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 มันชักว้ายมาแล้ว
แต่งชุดนักร้องเลยใส่กระโปรงสั้นผัวตัวเองชอบอย่างนี้กลับมาถึงบ้านก็เห็นเมียแต่งชุดนักร้องบ้าน2-3 วันเนี่ยผัวก็เลยหาแต่นักร้อง
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีวิชิตอรัญภูมิข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าของเรื่องสามีติดนักร้อง พี่เขาผู้กองโอ้ย
อีดอนเหรอฮะไปส่งโรงพักแค่นี้เราไม่มีดอดรถเองนี่แหละว่างๆอ่ะตบดีไหมเนี่ยฮะไปโรงพัก พอดีผม ตบจริงนะเว้ยตบจริงนะเว้ยไป
เอา อย่า
โอ้ยครับ
เอาไปก็ไปผู้กองเขากลัวเสียแผนก็ต้องเป็นวินให้นายสิบซ้อนไปจนถึงโรงพักพอวันรุ่งขึ้น
เชิญครับเชิญครับเชิญครับเร็วเดี๋ยวผู้กองคนใหม่เนี่ยจะมาให้นโยบายเอาเร็วเร็วเร็วเข้าไปเลยเข้าไปเลย เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเขาผู้กอง
นี่อะไรของเองเนี่ยวันเนี้ยเขาว่างไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหน วันนี้เองว่างเนี่ยเขาว่างเนี่ยเดี๋ยววานไปซื้อน้ำซื้ออะไรเนี่ยมาเลี้ยงพวกเราหน่อยไปเดี๋ยว คงไปไม่ได้ครับ
เฮ้ยอย่า
ไปไกลพี่ใช้ไม่ได้
เฮ้ยเขาผู้กอง
สวัสดีครับผู้กองเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ผู้กองไหนอะ
นั่น
นี่ไงผู้กองผู้มาใหม่ ผู้กอง แล้วผู้กองแล้วเมื่อวานอะ อ๋อปลอมตัวเป็นมอไซค์วินน่ะ คือโอ้ยรู้เลยครับว่าเมื่อวานผู้กองปลอมตัวครับ
ยังไงรู้แล้วยังไงทำไม่ถูกสมองตายว่างั้นตบจริงๆนะเอาเฮ้ย
ไปซื้อน้ำมาเลี้ยงผู้กองครับ
เอาล่วงโอ้ยตายตายตายถ้าไม่ตายก็แกล้งตายแกล้งให้นานเลยจนผู้กองเขาสงสารค่อยฟื้นมาขอขมาเขานะนายสิบนะ
ก็มีการประชุมก็เจอเขาอีกวันนั้นเราใส่ชุดวินวินคนนี้มาทำไมครับ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกชนกนันท์จุลวรรณรองสารวัตรงานสายตำรวจ2กองกำกับการ1กองบังคับการตำรวจจราจรเจ้าของเรื่องจะตบผู้กอง
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุเทพแซ่หุ่นเป็นผู้ช่วยเหลือคนไข้มีคุณยายมาตรวจ
คุณยายคนนี้มาโรงพยาบาลด้วยอาการเวียนหัวมาก
ยายเป็นอะไรมาคะ
เวียนหัว
เวียนมานานหรือยังคะ
หลายวันแล้ว
อ่ะแล้วเวลาที่ยายอยู่บ้านเนี่ยยายเห็นบ้านหมุนไหมคะ
ไม่เห็น
อ้าวก็ยายบอกว่ายายเวียนหัวมาหลายวันแล้วบ้านไม่หมุนเลยเหรอ
ไม่หมุน
เฮ้ยงงแล้วยายบอกอาการผิดหรือเปล่ายายเวียนหัวเนี่ยนะมันต้องมีอาการมองอะไรเห็นบ้านหมุนอะไรบ้างเด็ก
เฮ้ยไม่หมุนเลยเหรอ
อาการของข้านะ หนักยิ่งกว่าบ้านหมุนอีก
เอ้ยอะไรมันจะหนักกว่าบ้านหมุนอีกยาย
วัดหมุน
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 เฮ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับวัดหมุนนะยาย
เอ้าก็ข้าไม่ได้อยู่ที่บ้านข้าอยู่ที่วัด
อยู่วัดวัดเลยหมุนบ้านเลยไม่หมุนว่างั้น
เวลาหมุนขึ้นมาเนี่ยนะ โบสถ์วิหารศาลาการประเรียนช่อฟ้าใบละกามันหมุนติ้ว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 
เต้วจนล้มไปแล้วโอ้โหยายเอ้ยเนี่ยซื่อหรือว่ากวนครับเอาวัดหมุนก็วัดหมุนอย่ากลับบ้านนะเดี๋ยวบ้านมันหมุน
ฉันไม่ได้อยู่บ้านฉันอยู่วัดเวียนหัวแล้วหมุนหมุนติ้วๆอะไรเงี้ยค่ะ
ขอขอบคุณคุณสุเทพแซ่หุ่นผู้ช่วยเหลือคนไข้โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเจ้าของเรื่องวัดหมุน
ผมในดาบตำรวจบัญชัยบัวขาวผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ตลิ่งชันก็มีการตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่รถ
คุณตำรวจตั้งด่านเก็บปัสสาวะเพื่อตรวจแอลกอฮอล์กันอยู่ครับวันนี้คนเข้าตรวจนี่เพียบเลย
หมดครับ อะไรกระบอกขี่หมดครับนี่เหลือคนสุดท้ายทำไงครับ เอ้าหมดแล้วเหรอครับ เอาขวดนี้ไปแทนก่อนแล้วกัน
เอาคนสุดท้ายแล้วเนี่ยเอาอันนี้ก็ได้ แล้วพอจะเก็บด่าน
ใครกินไอ้นี่ทิ้งไว้เนี่ย เหลือด้วยเสียดาย
เฮ้ยไม่ได้เหลือไม่ได้กินไม่ได้มันเป็นปัสสาวะฉี่อะฉี่เฮ้ยอย่ากินเลยเฮ้ย
ก่อนจะกินอะไรอ่ะลองกินสูตรใหม่ดู นี่เลยไหนวะโอ้ โซดาผสมเครื่องดื่มชูกำลัง เคยกินหรือยัง
ยังอย่ากินเลยครับอย่าเฮ้ยโอ้โหถึงกับแบ่งเพื่อนเฮ้ยโอ้โหย้ำให้ฟังอีกทีฉี่ครับท่านโอ้โหเอาซะทั่วปากเลยกลืนแล้วด้วย
ไอ้รสชาติมันทำแม่งทำแม่งวะเอ็งมาจากไหนวะเนี่ย ก็มาจากด่านตรวจฉี่ที่พี่ลืมเมื่อกี้ไง
โอ้โหเอาละอ้วกเลยครับโอ้โหเพื่อนครับหายคลื่นไส้แล้วหนีเลยนะให้เพื่อนกินฉี่ทั้งวงขนาดนี้อนาคตไม่สดใสแล้วพี่อะ
เขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นฉี่เป็นอะไรพอกินเข้าไปอึกแรกเขาก็เอ้ยรสชาติมันแปลกๆเว้ยสรุปแล้วเป็นฉี่ที่ คนขับรถฉี่เอาไว้ตำรวจเลยโดนก็ไปเองเลยกินฉี่ของผู้ขับขี่
ขอขอบคุณดาบตำรวจวันชัยบัวขาวผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ตลิ่งชันเจ้าของเรื่องให้เพื่อนกินปัสสาวะ
ผมดาบตำรวจวิชิตอรัญภูมิผู้บังคับหมู่ศูนย์ควบคุมจราจรทางด่วน1กองกำกับการ2กองบังคับการตำรวจจราจรเมียเนี่ยก็ดูละครไป
คุณเมียกำลังดูละครออกรถออกชาติมันหยดอยู่เลยล่ะครับ
ออกมาแล้วออกมาแล้วเห็นไหมเดี๋ยวนางเอกจะต้องออกมาอีกออกมาจริงๆด้วยเห็นไหมและทีนี้นะมันจะต้องเดินสวนกันแล้วก็ไม่ได้เจอกันเห็นไหม
เอา พาเข้าเอา รู้เรื่องตลอดเลย
นางเอกก็จะให้คนใช้เอาของไปให้พระเอกแต่พระเอกเกิดไม่อยู่ก็เลยผิดใจกัน
โอ้เดี๋ยว แล้วแกรู้ได้ยังไงวะเนี่ย
นั่นดิ
นี่ไงฉันอ่านหนังสือพิมพ์แล้วอ่านจบแล้วด้วย
เอารู้หมดยันจบเลยเอา
โอ้ แกก็รู้เรื่องหมดแล้วสิ